สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับ วันนี้เรามาดูดูตะกรุดเก้ากลุ่มหลวงพ่อครูบาวังนะครับ แบบนี้หายากนะครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ Facebook ก็จะเป็นภพธรบุญวงศ์กรเมืองตากนะครับ ก็เพจก็จะเป็นเครื่องรางเมืองตาก ร้านกรเมืองตาก หลวงพ่อครูบาวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ ลองให้เพื่อนๆได้ศึกษาเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ สอบถามหรือว่าทักทายเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม นี้เรามาดูตะกรุดเก้ากลุ่มยุคต้นขนทรายนะครับ ของหลวงพ่อครูบาวังนะครับ ดอกนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยม เป็นแบบเลี่ยมเดิมมานะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ผมไปเจอก็นั่นแหละฮะ เหมือนเดิมฮะ ขอซื้อขอเช่าเขามานะครับนี่ฮะ เป็นผู้มีอันจะกินนะครับ แบบนี้ โอ้โห ได้มา จะเป็นเนื้อเงินแปะตังนะครับ ออกเหลืองๆนิดๆนะครับผม นี่นะฮะ ขนทรายเข้าวัดช่วงสงกรานต์ปีนั้นทำน้อยครับ ได้ได้ถามอาจารย์เหลือว่าทำแค่ประมาณ ห้าหกสิบดอก ไม่ถึงนะฮะ คนขนทรายเข้าตอนเย็นวันนั้นหลวงพ่อแจกประมาณนี้ครับ เขาเลยตั้ง เขาเลยเรียกว่ารุ่นขนทราย ตะกรุดเก้ากลุ่มขนทรายนะครับ ผมก็ไปได้มานะครับ แบบนี้ ตามมากี่ปีครับ แล้วก็มาศึกษาให้ให้เพื่อนได้ศึกษา ก่อนหน้าก็เคยมีลงไว้ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ คือดอกนี้จะเป็นอยู่บนหิ้งนะครับ แล้วก็มาเลี่ยมใหม่นะฮะ แบบนี้ นี่นะฮะ ได้ศึกษาดูนะครับ นี่ฮะ มันจะแตกออกนะฮะ แบบนี้ นี่ฮะ ยุคนี้สุดยอดนะครับ แบบนี้ นี่ฮะ ได้มาคนละยุคกันเลยครับ เจ้าของเดิมบอกว่าอยู่บนหิ้ง อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้อยู่ในเลี่ยมเก่า เลี่ยมเดิมมาแล้วก็แตก นี่นะฮะ อักขระเลขยันต์ชุดนี้จะเป็นเขียนไว้ได้เยอะมากนะครับ เขียนเยอะมากเลยฮะ นี่นะฮะเขียนไว้เยอะมากนี่นะดูนี่มีฝุ่นโอ้โห ฝุ่นคลักเลยนะครับนี่นะฮะ เอาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพื่อนๆได้ดู เนื้อเงินโบราณนะ นี่นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ ร่วมศึกษากันนะครับหรือว่าสอบถามในประเทศและต่างประเทศทักทายมาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับสโลแกนเดิมนะครับอย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือนะครับ แท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือนะครับแบบนี้ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับร้านกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองอยู่ในมุมพระนะครับ ก็ Facebook จะเป็นภพธรบุญวงศ์เนี่ยเป็นชื่อจริงนะครับแล้วก็กรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ เครื่องรางเมืองตากก็หลวงพ่อครูบาวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ อาจจะดิ้นนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่มืออาชีพครับ เอาแบบ ไลฟ์แบบดิบๆครับไม่ตัดต่อไม่เป็นนะฮะ ยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับหรือว่าร่วมศึกษาใน YouTube นะครับ ทำมา แปดเก้า ปีแล้วติดตามอยู่ไม่กี่พันเนี่ย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับยังไงก็ทักทายสอบถาม ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับเดี๋ยว เอาของสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ในประเทศต่างประเทศนะครับผม สายหลวงพ่อครูบาวังนะครับตะกรุดเก้ากุ่มผ้ายันม้าเสพนางนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ทักทายที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมนะฮะ แท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับแบบนี้